ดูคลิปกันครับว่าไอ้หนุ่มรายนี้ นะครับพูดถึงประเทศไทยยังไง
บอกคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวอ่ะคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวนะ เออ พวกผมไม่ได้มาอยู่ฟรีนะจะบอกให้ เป็นคนต่างด้าวนะ อยู่เมืองไทย หลายปีแล้วนะ อยู่ถูกกฎหมายนะ เสียภาษีด้วยนะ ปีละ 20,000 ปีละ 20,000 ปีละ 20,000 ไม่มีตังค์กลับบ้านแล้วนะ พาสปอร์ต วีซ่าทำงานแพง ไม่มีตังค์กลับบ้านแล้ว ไม่ได้อยู่เมืองไทยฟรีนะบอกคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวอ่ะคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวนะ เออ พวกผมไม่ได้มาอยู่ฟรีนะจะบอกให้ เสียภาษีถูกต้องนะ มีพาสปอร์ตมีวีซ่าทำงาน ประกันสังคม ครับ คนต่างด้าวครับ เป็นคนกัมพูชา แต่ส่วนมากคนไทยเขาเรียกว่าคนต่างด้าว ครับผมยอมรับ แต่ผมมาอยู่เมืองไทย เสียภาษี ปีละ 20,000 เสียค่าประกันสังคม เดือนละ670 บาท รู้เปล่า ผมไม่ได้มาอยู่เมืองไทยฟรีๆนะ ผมเสียภาษีให้ประเทศไทย ปีต่อปี กี่หมื่น และผมมาทำงานถูกต้อง ส่วนคนไทยที่ ชอบดูถูก คนต่างด้าว กลับไปคิดไม่ได้แล้ว
ไหมครับ พ่อหนุ่มรูปงามชาวเขมรนะครับก็ออกมาบอกว่าผมอยู่เมืองไทย นะครับอยู่มาหลายปีแล้วแต่ละปีเนี่ยนะครับผมก็เสียภาษี ผมเสียประกันสังคม นะครับผมต่อวีซ่าให้ประเทศไทยปีนึงปีละ 20,000 เนี่ยผมมาอยู่เมืองไทยผมไร้อนาคตเลยไม่มีเงินจะกลับบ้าน นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด จับดูพฤติกรรมพฤติการของไอ้หนุ่มคนนี้ที่พูดมาเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์เนี่ยผมไม่เชื่อเลยว่า ไอ้หนุ่มคนนี้จะพูดความจริง คือไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นยันจบคลิป ไม่ใช่จริงบางส่วนนะ ไม่มีความจริงเลย คือการต่อวีซ่าของไทยเนี่ยนะครับ ยังไงเสียเนี่ยก็ไม่เกินหมื่น 12,000 13,000ยังไงเสียก็ไม่เกินนั้น นะครับเพราะมันมีค่าตรวจโรคมันมีค่าดำเนินการทางเอกสารมันมีนู่นมีนี่ เผลอๆเนี่ยไม่ถึงหมื่นด้วย เผลอๆนี่ไม่ถึงหมื่นนะฮะ แต่ไอ้ที่ระดับแตะหมื่นขึ้นไปเนี่ยผมว่าเผลอๆเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันผ่านนายหน้าไง มันผ่านเอเจนซี่ คือรับทำรับจดรับจัด นะครับเพียงแต่มึงไปหาหมอขอใบรับรองแพทย์มามึงเตรียมเอกสารการเข้ามานะครับแล้วก็ส่งเอกสารพวกนี้ไปให้ตัวแทนตัวแทนก็รับดำเนินการ ไอ้พวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายฮะหลงจ้งเก๋าเจ๊งแล้วก็น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วก็มีค่าดำเนินการเสียเวลา มันผ่านกี่คนนะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็20,000ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าประเทศไทยเตรียมเปิดให้พวกแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาพร้อมที่กับแรงงานพม่าที่ไม่อยากกลับพม่าตอนนี้ไปเนี่ยเสียแค่ 7,000 บาท คุณอยู่ต่อเมืองไทยได้ทุกปีเลยปีละ 7,000 แต่เพื่อความสะดวกสบายมันก็จะมีไอ้พวกค้ามนุษย์รุ่นใหม่ที่ไม่ได้เอามนุษย์มาจากช่องทางธรรมชาติแต่การค้ามนุษย์จากการอะไรฮะจากการไปจองคิวเนี่ย จาก 7,000 อาจจะกลายเป็น 14,000 อาจจะกลายเป็น 15,000มันก็เป็นไปได้แบบนี้มันมีโอกาสเป็น 100% นะ ฉะนั้นไอ้หนุ่มเขมรคนนี้ที่ออกมาพูดบอกผมเสียปีละ 20,000 ผมไม่ได้อะไรเลย นะครับยังต้องเสียเงินอีกกลับบ้านก็กลับไม่ได้แล้วไม่มีเงิน ต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าตอนที่มึงมาเนี่ยมึงอยากมาเพราะอะไร มึงอยากมาเพราะมึงเห็นค่าแรงไทย ค่าแรงไทยสูง จ่ายกันวันละ300ถ้ามีฝีมือ นะครับก็จ่าย400 500แรงงานพม่าบางคนน่ะ วันละ700ยังมีเลยนะครับทุกวันนี้ แต่มันเป็นแรงงานที่ใช้ฝีมือไง เหมือนคนไทยอ่ะ คนไทยถ้าเป็นแรงงานที่ใช้ฝีมือเนี่ย วันละ700-800เนี่ยเห็นและมีเยอะด้วยนะครับไม่ใช่ไม่เยอะพม่าเองก็ได้รับเงินตรงนี้เขมรก็มี ไม่ใช่ไม่มีถ้าเป็นแรงงานฝีมือ แต่นี่ <coughs> เป็นแรงงานที่ไร้ฝีมือ นอกจากแรงงานเขมรจะเป็นแรงงานที่ไร้ฝีมือแล้วเนี่ยยังเป็นแรงงานที่ไร้สมองด้วย ฉะนั้นผมดูจากพฤติการของไอ้หนุ่มคนนี้แล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะมีตัวตนบนโลกโซเชียล อยากจะมีตัวตนคือไม่ได้ไปย้อนดูอดีตว่าแต่ละคนที่ไปทำแบบนี้เนี่ยจะอยู่ไทยไม่ได้อยู่ประเทศไทยไม่ได้โดนไล่กลับหมดไอ้นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง นะครับที่ อยากจะมีตัวตนบนโลกโซเชียลแล้วก็มาอยู่เมืองไทยแล้วก็บอกว่าเมืองไทยต่อวีซ่าแพง นะครับตัวเองอยู่ในประเทศไทยไม่มีอนาคตไม่มีเงินจะกลับบ้าน ติดต่อรายการนี้มาติดต่อป๋าหนุ่ยมานะครับเดี๋ยวกูให้ค่ารถกลับบ้าน นะครับโทรมาหาป๋าหนุ่ยได้ฝากแชร์คลิปนี้ไปหาไอ้เขมรคนนั้นด้วย นะครับ นะ 0834256141เนี่ยโทรมา เดี๋ยวกูให้เลย 2,000 บาท เป็นค่ารถกลับเลย นะครับ สบายสบายเลยแล้วไม่ต้องมาเมืองไทยอีก จริงไหมครับ ฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยเลี้ยงกันไม่เชื่องเขมรพม่านี่เลี้ยงไม่มีเชื่อง อยากจะมีตัวตน กูไม่สนวิธี พม่าเขมรนี่เหมือนโจรเลยนะฮะสังเกตดีๆนะครับ คนเป็นโจรเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวเราดูข่าวของเราเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า โจรเนี่ยไม่สนวิธีการ ทำยังไงก็ได้ ให้กูได้สิ่งที่กูต้องการมา ไม่ว่ากูจะฆ่าคนกูจะฆ่าปาดคอกูจะยิงเขาทิ้งเพื่อจะชิงโทรศัพท์เครื่องนึงกูพร้อมทำหมด เขมรพม่าไม่ใช่ข้อยกเว้นครับไม่ว่าจะเป็นเข้ามาอย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย คนเขมรกับคนพม่าไม่ใช่ข้อยกเว้น และที่สำคัญคนพวกนี้มาก่อปัญหาให้กับประเทศไทย เข้ามาแล้วยังเอาโรคระบาด กลับเข้ามาในเมืองไทยอีกเอามา แพร่พันธุ์แพร่ขยายในเมืองไทยอีก มาแล้วมาก่ออาชญากรรมอีก มาค้ายาเสพติดมาทำร้ายคนไทยอีก แต่วันนี้รัฐบาลเราอ่อนแอ วันนี้รัฐบาลเราไม่เอาอ่าว วันนี้รัฐบาลเราไม่มีสมองวันนี้รัฐบาลเราไม่มีปัญญา เป็นอยู่อย่างเดียวจะโกงชาติโกงบ้านเมืองเป็นอยู่อย่างเดียวจะขายชาติขายบ้านเมืองเนี่ย นะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่กันทุกวันเนี่ย มันต้องดูแลตัวเองทั้งนั้น นะครับไปหวังพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐ ไปหวังพึ่งรัฐบาลไปหวังพึ่งสส คุณฝันไปเถอะครับ วันนี้สสบางพวกยังสนับสนุนไอ้พวกต่างด้าวเข้ามาอยู่เมืองไทยเลย วันนี้สสบ้านเราสสคนไทยเนี่ย นะครับยังเรียกร้องให้อะไรฮะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยหางานให้พวกต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองได้มีงานทำเลยแต่มันไม่เคยพูดถึงคนไทยสักเล็กสักนิดหนึ่งไม่เคยพูด แล้วแรงงานพวกนี้เนี่ยเข้ามาสร้างปัญหาให้คนไทยเนี่ยตกงาน มันถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่คนไทยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จะได้จำหน้าจำตาไอ้นักการเมืองพวกนี้เอาไว้จะได้จำชื่อพรรคการเมืองเหล่านี้เอาไว้ถึงเวลาแล้วอย่าไปเลือกมัน เป็นเพราะพวกมันทำให้พี่น้องคนอีสาน พี่น้องคนใต้พี่น้องเหนือ ต้องเดินทางไปขายแรงงานที่ต่างประเทศ ห่างบ้านห่างเมืองห่างลูกห่างเมียห่างพ่อห่างแม่ก็เพราะไอ้สสพวกนี้ ก็เพราะไอ้นักการเมืองพวกนี้ก็เพราะไอ้พรรคการเมืองเพียงไม่กี่พรรค ถึงเวลาแล้วครับ ที่พี่น้องคนไทยจะต้องร่วมใจไม่เลือกคนของพรรคพวกนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่องทาง ของป๋าหนุ่ยก็สามารถที่จะ สแกน QR Code หรือสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ